วดี 26 วิภาวดี 26 คอนโดเดอะเซนเรสซิเดนซ์ เขต 200 1051 030 017 เข้ามา 003 ไปมา 017 ว4 เขต 1052
เรียกศูนย์กรุงเทพจากศูนย์เอราวัณเปลี่ยน
72014 พร้อม 2002 202002 25 ไปในอิมแพคเมืองทองธานี อิมแพคเมืองทองธานี ตรวจสอบผู้ป่วย 1053
สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร นี่คือเสียงของ Motorola GP T15 นะครับ GP T15 เป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เสียงนุ่มรับชัดนะครับตัวนี้รับชัดแม้ในที่อับสัญญาณนะครับตัวนี้นะครับ พอดีมือนะครับกำลังส่งพอดีมือนะครับคุณสมบัตินะครับตัวนี้นะครับ รองรับ 4 ย่านความถี่นะครับ 1 ย่าน Air Band นะครับก็คือย่าน Air Band นะครับอาจจะกดให้ดูครับ ย่าน Air Band นะครับปึ๊บปึ๊บ นี่คือย่าน Air Band 2ย่าน 245 ข้างล่างนี่ครับ 245 นะครับ 245 050 นะครับอันนี้ครับย่านแดงนะครับย่านแดง และก็ย่าน ราชการนะครับเมื่อกี้เนี่ย168นี่ครับ168 475นี่ครับ หรือ144 900นี่ครับย่านสมัครเล่นนะครับนะ นี่ย่านสมัครเล่นนะครับ144ไปได้ถึงย่าน400นะครับนี่ครับ400นะครับ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับรองรับทุกแบรนด์เลยนะครับตัวนี้รองรับทุกแบรนด์นะครับเสียงนุ่มรับชัดนะครับตัวนี้ ส่งไกลนะครับตัวนี้ กำลังส่ง12วัตต์นะครับตัวเครื่องตีมา20วัตต์นะครับแต่ออกจริงก็ ประมาณ12วัตต์นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 6,800 มิลลิแอมป์นะครับเหลือเฟือนะครับอยู่ได้ 3-4 วันนะครับตัวนี้ ครับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องใหม่ไว้ใช้งานนะครับ ก็ฝาก Motorola GP T15 ไว้พิจารณาอีกตัวนะครับ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ